เอ
นี่ครับ
นอนลง
้ย
สวัสดีนะครับนี่นะครับ
นะเขาไม่รักนะถ้าไม่นอน
เรียบร้อยเหมือนเสือเลยนะคะ
น้องใหม่ของพี่เสือนะครับ
นอนเงียบเงียบ
อืม ดูตัวซนตัวซนชอบปลาหลอกโอ้โหมันปลาหลอกเก่งนะเนี่ยตัวนั้นน่ะ
เงียบเงียบ เออเงียบเงียบ
นี่นะครับเมื่อเข้า
จริงๆซนนะ
แล้วก็อย่าดื้อ
มาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์
คะ
มันสนมาก
กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย
ตัวของแม่
เลยตัวนี้
นะครับ
นี่จริง ๆ แล้วซนนะคะ แต่เขาทำเป็นเรียบร้อยเฉยๆนะคะ
เออเสือเลยบอกว่าไม่เลี้ยงตัวนี้น่ะแม่ก็เลยบอกว่าอย่าซนนอนเฉยๆ
อือหือ
ถ้าไม่นอนนี่จะเอากลับบ้านสวนยางไม่ได้กินข้าวนะนี่
เก็บมาจากสวนยางฝั่งไหนคะแม่
ได้กินยางแทนบ่
ไม่ไม่เขามาให้แม่ถึงบ้านเลย
เหรอ
เขามาให้แม่ถึงบ้านเลยครับ
เหรอ ทางไหนอ่ะสวนยางทางไหนคะ
นู่นภูผาแอกนู่น
ภูผาเอก
ทางวัดพระเอก
วิตายแล้วทำยังไงอยากได้สักตัวจังเลยจังเลยจะมีกับเขาเนี่ย
เหลืออีกตัวหนึ่งแต่เขาไม่ให้เขาว่ามันสวยไงมันมันสอนง่ายอันนี้มันชนไง
เหรอ
มันดื้อ
เขาบอก มันดื้อ
นี่
มึนด้วยตัวนี้น่ะ
แต่มันทำเป็นปลาหลอดเฉยๆนะแม่นะ
สวัสดีจ้าโอ
เออแม่แม่บอกว่าอย่า
้ ยาสมอนมากลับมาแล้วเสื้อเขียวสวยเหมือนเดิมนะครับผม
อย่าเอาไปให้เขาปิ้งเอามาให้แม่เลยถ้ามีน่ะนั่นนั่นเห็นไหมนี่
เออเห็นไหมเห็นไหม
มันรู้สึกเร็วนะ
เร็ว
แรก
นั่นนั่นนั่นอย่าไปสู้เขานอนนอนลง
นั่นนั่นนั่น
นอนลูก
ค่ะไลน์นี้คลิปนี้สำหรับคนรักสัตว์นะคะ
นั่นนั่นจะไปละ
รักหมานะน้องหมาน้องหมาปะ
แม่กินข้าวหรือยัง
สมาชิกใหม่มาจากสวนยางฝั่งวัดภูผาเอกนะคะ
ยังไม่กินยังไม่ทำยังไม่อาบน้ำเลยเอาหมามาก็
คุณแม่เลือกตัวขาวเพราะว่ามันซนนะคะ
มันโซนค่ะเอาไม่อยู่เลย
เออแต่ว่ามันก็ประหลอดประหลอดอยู่นะมันก็
อืมเอานอนนอนนอนลูกนอนนอนเงียบเงียบ
ประหลอดคนเก่งนะ ส่วนน้องเสือชอบตัวดำนะคะเพราะเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยเหมือนเสือก็รอโหวต
นี่นะครับนี่นะครับ
ได้มากี่ตัวแม่
ชื่ออยู่นะคะ
ได้มากี่ตัว
ได้มาสองตัวพี่เอาไปหามาคนละตัวไป
เข้ามาให้สองตัวเอามาให้แม่คำใสเอาโอ้โอ้โอ้จะไปไหนโอ้โอ้โอ้ใจถึงไหมเอาโดด
นี่ โอ้โห
อืม
นี่นะครับ
ใจถึงค่ะใจถึง
ใจกล้าเหมือนแม่เลย
แม่
แม่ชอบมัน
แม่
อืม
พี่จันยาบอกว่าแม่มีลูกใหม่แล้ว
จ้า
ชื่อน้องเงินและน้องทอง
ดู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 
น้องเงินน้องทองอืมเอาขึ้น
และต่อไปแม่ก็จะลืมน้องแอนและน้องเสือ
อืม
ทำไมเน็ตหลุดหลุดเนาะวันนี้เน็ตหลุดบ่อยมากเลย
ไม่เอาลูกไม่เอาเอาไม่ชนไม่ชนเอาเอ
ได้ข่าวว่าแม่คำใสได้ลูกใหม่
อนอนเลย นอนนอนนอน นอน เอาทำอะไรน่ะนอน
อืม
อ้า
นี่นะครับ
และต่อไปนี้เราก็จะได้เห็น
ว
แม่สวัสดีค่ะแม่ได้ลูกใหม่ชื่อ
พัฒนาการของหมาน้อยนะคะ
โอ้โหโอ้โหจะ
อะไร
หมาน้อยต่อไปนะคะ
อ้วกแล้วจะอ้วกแล้วลูกกินเยอะ
กินเยอะอืม
ลูกแม่ชื่ออะไรแม่
มันกินเยอะไง
ยังไม่ได้ตั้งชื่อค่ะ
ตอน
ยะ
ชื่ออะไรแม่
นี้กำลังรอรอให้ เอฟซีช่วยตั้งชื่อให้
รอให้เอฟ ซี โหวตให้ค่ะ
โอ้
โหวตมาเลยค่ะจะตั้งชื่ออะไรนะคะ
นี่ลูกพี่เสือนะ อันนี้ลูกของพี่เสือนั่นลูกแม่คำใสนะ
ของน้องเสือเรียบร้อยค่ะ ของคุณแม่ก็จะซนนิดนึงนะคะ
อันนี้ของพี่เสือชื่ออะไรอ่ะ
ก็รอ เอฟ ซี ตั้งชื่อให้เหมือนกันฮะ ต้องมีซอเสือ
แม่ไม่ได้ให้นะนี่
พ่อพ่อ
เสือ
ต้องให้มีซอเสือดีกว่า
เสือยกหน้าดูขึ้นดูสิสวยๆนะ
พ่อชื่อเสือ ลูกก็ตั้งชื่อสิงห์
เออ แต่มันไม่ซนนะมันเรียบร้อย
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีคร
<laughs> นี่นี่
นี่นะ
ตัวซนอยู่นี่
ับมาแล้วนะครับสวัสดีคร
ครับ นี่นะครับตัวตนนะครั
บั
บ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อืม ขอบคุณครับ
จะไปนอนแล้ว
ดูตา
ผม
เหรอบ๊ายบายละ
มันดิดูตามันอ่ะ
เออดูตาตาพระเจ้าตาเจ้าเล่ห์เหรอ
ตามันแบบ พร้อมผจญพร้อมผจญภัยห้าวหัน
พร้อมผจญภัย
เขาเขาเกลียดมันเขาบอกว่าจะปิ้งเออ
เหรอเขาจะเอาไปปิ้งเหรอคะแม่ อืม
ไม่ต้องปิ้งมัน
มันดื้อ
อืม
ดื้อไงตัวนี้มันดื้
อืม
อใครปราบไม่อยู่เลยเห็นไหมพูดแล้วก็นั่งมองเลยนะ
ดูตาดูตา
เอ้ย
ดูตาเขาสอดส่องนะ
หูก็ยึกยักด้วย
ตาสอดส่องมากเลย ดูตัวตานั้นตัวดูคนนั้นชื่อ ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นเรียบร้อย ค่ะตาไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนแววตานี้จะนิ่งๆเรียบร้อยไง
อันนี้เรียบร้อยนะคะเรียบร้อย
ดูแววตาเรียบร้อยกับแววตาซนนะคะไม่เหมือนกันนะคะ
อันนี้พร้อมที่จะ
ไป
เออพร้อมที่จะสู้เห็นไหม
ไปอย่างเดียว ไปอย่างเดียวเลยนะคะอืมแวว
ลูกพี่เสือ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา
ตาไม่เหมือนกัน
ทำไม
ผ้าให้
ขี้ตาเต็มหน้าเลยลูกพี่เสือน่ะหน้าทำไมมอมแมมจัง
เพิ่งมาใหม่ขี้ตาเต็มหน้าเลย
นี่นะครับ
เพิ่งมายังไม่ได้อาบน้ำให้
เห็บนี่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 เห็บเนี่ยยังไม่เอาออก
ตาเปียกอยู่ให้ตอนนั้นตาเปียกอยู่
ขี้ตาเปียกด้วยลูกพี่
อยู่นี่นี่เห็นไหมเห็บ
เอาเห็บโอ้ยเห็บ
เสือ
โอ้เห็บโอ
แม่เอาออกเร็วๆ
นี้
แม่เอาออกเร็วๆเอาเห็บเอาออกเอาออก
่ ยังไม่ได้ทำกับข้าวเดี๋ยว
เหลือ
แม่ไปอาบนะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
อืม
อืมเอาไว้ก่อน
ต้องไปเอาแอลกอฮอล์มาก่อน
แม่คำ
อืม
แม่ผู้ใหญ่มึง
ทำไมเน็ตค่อยหลุดเอาหลุดเอาวะวันนี้
เหรอ
อืมหลุดตลอดเลยนะคะเน็ต
แม่ให้เลี้ยงแม่ไม่ได้ให้เอาไปไหน
จะเอากลับบ้านด้วย
ค่ะ
ไม่
อืม
แล้วกลับบ้านไปอยู่ที่กระท่อม
อืม
โอเคป้าไปอยู่กระท่อมเนาะ
นี่นะครับลูกพี่เสือ
ไปนอนกระท่อม
แยก
ครับ
ดีกว่
กันมันก็
กับลูก
า
คิดถึงกันแหละเนาะ
แม่คำใสนะฮะ
เอามาเล่นด้วยกันทุกวันไง เอาไปนอนกระท่อมด้วยโอ้โหตาตาไม่ง่วงนอนละมั้งนั่น
ง่วงง่วงง่วง
จอมซนน่ะง่วงนอนแล้วนั่น
อย่าตื่นคนเห็นคนเยอะ
ค่ะ ต่อไปนี้เราก็จะได้ชมความน่ารักของน้องหมากกอกต่อนะคะ
แต่อันนี้มันดื้อนะเขาบอกว่ามันดื้อมากเลย
ยังไม่มีชื่อนะคะตัวผู้ทั้งคู่ คุณแม่เอามาเลี้ยงคู่กันกับสองสองตัวนะคะ
อย่าไป
ยังไงก็รอติดตามชมพัฒนาการของน้องๆนะคะของน้องๆน้องหมาต่อไปนะคะขอให้เรามีความสุขเนาะได้สดชื่นกัน
เออนอนลูกนอนโอ้
นะคะอยู่กกอกก็สดชื่นประสัตว์นี่แหละค่ะมาแล้วจ้า
ยน่ารักจังเลยนอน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 ลูก
ฝากกกอกทีวีด้วย
นอนนอนนะนอนนะนอนนะ เห็นไหม น้องน่ะเขาไม่ซนเลยตัวเองน่ะซนมากเลย
เห็นที่ไหนคะ เอฟ ซี เห็นชามชามที่ไหน
ชื่ออะไร โจตั้งชื่อให้ดิ
เสือเสือมาน้อย
ไม่เอาเอาชื่อที่แบบ ชื่อน่ารักน่ารัก
ที่ไหนคะกองจนล้นที่ไหนคะ
อืม
จอมโจรเสือพาไป
เออจมโจรเสือพาไป ไปปล้นธนาคาร
จอมโจรเสือพาไป
นะฮะ
อ่าได้ชื่อแล้วหนึ่งชื่อนะคะจอมโจรเสือพาไป ได้แล้วหนึ่งชื่อจอมโจรเสือพาไปนะคะอ่าโจตั้งให้รอชมค่ะเอาตัวเล็กง่วงนอนแล้วตัวเล็กง่วงนอนแล้วนะคะ
ผมผมพูดก่อนคนแรกเลยนะเนี่ยจอมโจรเสือพาไปเนี่ย
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากดูพัฒนาการของ
นี่นะครับ
น้องๆลูกหมานะคะ
เอาแล้วพี่แล้วพี่แล้วพี่ดูจากช่องไหน
ฝากน้องๆด้วยค่ะน้องตัวผู้ทั้งคู่นะคะ
ตัวนั้นมันนั่นนะลูกเสือนั่นนะ
ลูกเสือ
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ทีซี Channel
ลูกเสือ
ให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมตะเบะสามนิ้วด้วย
ขอบคุณนะคะ อยู่กับหนูนาหนูนานะคะ ที ซี Channel วันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามฝากชมคลิปให้ด้วยนะคะเดี๋ยว subscribe จะหลุดจ้า
มันป่วนจ้าแม่ผู้ใหญ่
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
บ้าบอกแล้ว ชามชามที่ไหน
อันนี้ฟอร์มเยอะเนี่ยเห็นไหม ฟอร์มที่ผจญผจันหั่นหั่นกับใครก็ได้ทุกเมื่อ
<laughs> ดวงตาของเขาเนาะมันหลุดบ่อยอ่ะมันเป็นไรไม่รู้หลุด
อืมแววตามันดุดัน
ถามหน่อย
ตัวเนี้ยซื่อๆเนี่ยแววตาซื่อๆ
เออหลุดประจำเลยมันเป็นไรไม่รู้ ฮะ มันชอบหลุดมันเป็นไรไม่รู้มันชอบหลุดหลุดตลอดเลย
ไข่กินไม่ได้ค่ะเอ็ม
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้กับต้นฮักกกอกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นน้องใหม่ของแม่ของแม่คำใสแล้วก็พี่เสือพาไปนะครับ
น้ำอยู่นู่น
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคร
เมื่อกี้มันไล่กัดเขาน่ะ
ับ
อืม ก็นั่นเขาไล่สดป้าในหมู่บ้าน
นะครับ นี่นะครับมาดูกันนะครับว่าความน่ารักของน้องๆนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างในขณะนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ คลิปนี้นะครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ นะครับนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
มาคือคักแท้เสือ ตัวนี้คืองามแท้
ต่อไปก็เต็มไปด้วยหมา
เนาะไม่ง่ายก็ได้สมาชิก